เออสวัสดีครับพบกับรายการมอสกายไฟ Channel นะครับสำหรับวันนี้เออเราก็จะมาทำรายการทำเล่นตอนที่ 2 นะครับ เออเป็นการทำเล่นที่ชิวๆสบายๆนะครับ คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็แค่ลองกล้องนะครับว่าเออจะประสิทธิภาพดีไหมอะไรไงนะครับเออคลิปนี้ก็จะเป็นสบายๆภายหน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็หน้าบ้านผม อ่า นะครับ เออสำหรับใครที่ติดตามเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะอาจจะไม่ทำนะครับ อาจจะเป็นแบบทำแบบนี้เองนะครับ แบบจะเป็นกล้องอะไรอย่างนี้แทนนะครับ เพราะว่าผมโหลดโปรแกรมพวกเกมอะไรอย่างนี้ไม่เป็นนะครับ ก็ต้อง โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ เออสำหรับวันนี้ผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงผมสักนิดนึงนะ ไม่ต้องดูหน้าตาหรอกเนาะเกรงใจ โอเคครับผม โอเคครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ก็สงสัยเราจะเบื่อไปเนาะโอเค วันนี้เราก็จะไม่มีอะไรคุยกันมากนะครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพราะพอดีว่าผมมีธุระนะครับ เอ่อไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ่อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ได้เพื่อติดตามคลิปต่อไปและ เอาใหม่คัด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 คุยครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กด Subscribe ตรงตรงที่เป็นสีแดงๆครับ ตรงด้านล่างชื่อ Channel นะครับ อ่า แล้วก็กดไลค์ตรงนี้โป้งนี่ โอเคครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ถ้าตำหนิติเตียอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ บ๊ายบายเงื้อๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย